ฝ่าเกมนรกทวงหนี้แค้นตอนที่ สี่ถึงหก วิกเตอร์ได้เดินสำรวจพื้นที่ใกล้ๆจนมาเจอกระท่อมร้างแห่งหนึ่ง ที่ด้านในกระท่อมเขาเจอไม้ขีดสองก้านแล้วก็พลุแท่ง และผ้าคลุมกันฝนหนึ่งอัน รวมถึงขวานที่มีน้ำหนักเบาเป็นอาวุธชิ้นแรกของเขา จากนั้นวิกเตอร์ได้ออกสำรวจต่อเพื่อหาอาหารค่ำให้ได้ก่อนที่ตะวันจะตกดิน วิกเตอร์วิ่งไปเรื่อยๆจนได้เจอกับตึกร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนี้จริงๆแล้วคือโรงพยาบาลจิตเวชที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ เป้าหมายของวิกเตอร์ก็คือห้องเก็บเสบียง ในขณะเดียวกันที่ด้านนอกก็มีผู้เข้าแข่งขันอีกคนหนึ่งเดินมาเจอสถานที่แห่งนี้เช่นเดียวกัน วิกเตอร์ได้สำรวจภายในอาคารเพื่อหาของที่เขาจำเป็นจะต้องใช้ ของกินอย่างแรกที่เขาได้เจอก็คือน้ำกลั่น รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ แต่ทว่ากลับไม่มีอาหารตามที่เขาต้องการอยู่เลย ทันใดนั้นวิกเตอร์ก็ได้ยินเสียงฝีเท้า เขาจึงรีบดับไฟที่ไม้ขีดแล้วก็คว้าอาวุธก็คือขวานของเขาขึ้นมา จากนั้นเขาได้ลงไปดักรอณจุดที่อยู่ใกล้ๆกับเสียงฝีเท้านั้น และแล้วก็ปรากฏเงาของผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่ง วิกเตอร์ได้กลิ่นคาวเลือดจากตัวของเขา แต่ผู้เข้าแข่งขันคนนั้นดูเหมือนจะกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง และอาวุธที่เขามีอยู่ในมือก็คือปืนไรเฟิลกระบอกหนึ่ง ในขณะที่วิกเตอร์กำลังตัดสินใจจะลงมืออย่างเร่งด่วนนั้น ผู้เข้าแข่งขันคนนั้นก็ได้ยิงตัวตายไปซะก่อน และนั่นจึงทำให้วิกเตอร์สับสนว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และอย่างที่รู้ๆกันว่าการแข่งขันนี้ได้ถูกถ่ายทอดไปทั่วโลก ผู้ดำเนินรายการต่างจับตามองวิกเตอร์ที่มีไหวพริบและการตัดสินใจที่เฉียบคมและก็รวดเร็ว ซึ่งพวกผู้ดำเนินรายการได้พูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่ถูกจัดทำขึ้นมาอย่างพิเศษ เพื่อเพิ่มความระทึกใจและก็ความสนุกสนานให้กับสาธารณชนคนทั่วไปที่ได้รับชม และภาพได้ตัดกลับมาที่วิกเตอร์ ปืนไรเฟิลที่เขาได้แย่งมาจากผู้ตายนั้น ก็คือปืนไรเฟิลรีมิงตัน โมเดล เจ็ดร้อย ซึ่งเป็นปืนไรเฟิลที่มักใช้ในการล่าสัตว์กัน แต่ทว่าตอนนี้มันเหลือกระสุนเพียงแค่สองนัดเท่านั้น วิกเตอร์ที่ยังคงสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น และก็ยังคิดไม่ออกว่าทำไมพลเรือนระดับสองคนนี้ถึงได้คิดฆ่าตัวตาย พร้อมกันนั้นวิกเตอร์ยังได้ค้นสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าของเขา และก็ได้พบกับมีดพกเล่มหนึ่ง เมื่อวิกเตอร์สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง จึงได้ถอดเสื้อของศพรายนี้ออกดู ปรากฏว่ามันเป็นรอยแผลที่เกิดจากการถูกแทง แต่ว่ามันไม่ใช่แผลที่เกิดจากมีด และมันเป็นสิ่งที่ผู้เข้าแข่งขันรายอื่นๆ ไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ เมื่อวิกเตอร์ปะติดปะต่อถึงคำพูดที่ดูหวาดกลัวของคนคนนี้ก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตาย เขาสังหรณ์ใจได้ว่ากำลังจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นที่นี่ เขาจึงต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด วิกเตอร์ได้ปีนขึ้นไปพักอยู่บนที่สูง ซึ่งก็คือต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการสอดส่อง แล้วก็ตรวจจับศัตรูโดยรอบ ณ ตอนนี้มันเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ที่อยู่ด้านหลังของเขาก็คือเส้นขอบ barrier เพลิงที่ใช้ในการบีบพื้นที่ ส่วนฝั่งที่อยู่เบื้องหน้าของเขาก็คือพื้นที่ที่มีผู้เข้าแข่งขันคนอื่นอยู่ ซึ่ง barrier เพลิงที่อยู่ด้านหลังของเขาจะค่อยๆบีบแคบลงเรื่อยๆ เมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนดไว้ มันใช้เพื่อกดดันผู้เข้าแข่งขันให้มาต่อสู้กัน และภายในระยะเวลาไม่กี่วัน พื้นที่ปลอดภัยหรือว่า safe zone ก็จะไม่เหลืออีกต่อไป วิกเตอร์ที่เหนื่อยล้าจากการออกสำรวจทั้งวันก็ได้เผลอหลับไป และเขาก็ได้ฝันถึงจูเลีย ซึ่งในความฝันจูเลียได้บอกอะไรเขาบางอย่าง วิกเตอร์ไม่ได้ยินเสียงของจูเลียในความฝัน แต่เขาพยายามอ่านปากของเธอ ซึ่งในความฝันจูเลียบอกให้วิกเตอร์ตื่นขึ้นได้แล้ว วิกเตอร์ได้รีบดูเวลาที่นาฬิกา มันเป็นเวลาเพียงแค่ตีสี่ยี่สิบเท่านั้นเอง เขาได้ยินเสียงผู้เข้าแข่งขันสองคนกำลังไล่ล่ากันอยู่ และใครก็ตามที่รอดจากการไล่ล่าครั้งนี้ วิกเตอร์จะเป็นคนสังหารเขาเอง ผู้เข้าแข่งขันหนึ่งจากสองคน ได้ทำการสังหารผู้เข้าแข่งขันอีกคนหนึ่งได้สำเร็จ เมื่อวิกเตอร์เห็นว่ามีผู้รอดชีวิตเหลือแค่คนเดียวแล้ว ก็ได้เวลาที่เขาจะต้องลงมือ ในขณะที่เขากำลังจะเหนี่ยวไกปืนไรเฟิลนั้น เขาได้เห็นบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ที่ด้านหลังของผู้เข้าแข่งขันคนนั้น แล้วเจ้าสิ่งนั้นกำลังกินซากศพของผู้เข้าแข่งขันอีกคนหนึ่งอยู่ ผู้เข้าแข่งขันคนที่รอดชีวิต เมื่อเห็นเจ้าสิ่งนั้นแล้ว ถึงกับกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจอย่างสุดขีด เจ้าสิ่งนั้นก็ได้ฟันตัวเขาขาดเป็นสองท่อน เมื่อวิกเตอร์ได้เห็นสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เขาจึงตัดสินใจหนีออกไปจากพื้นที่นั้นให้เร็วที่สุด และเขาก็ได้นึกถึงคำเตือนในตอนที่เขามาถึงสถานที่แห่งนี้เป็นครั้งแรก ว่าความเสี่ยงในการถูกกำจัดทิ้งก็คือสูงมาก ซึ่งความหมายนั้นก็หมายถึงเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นี่เอง ตอนนี้วิกเตอร์เข้าใจแล้วว่าทำไมผู้เข้าแข่งขันคนแรกที่เขาได้เจอถึงเลือกที่จะฆ่าตัวตาย วิกเตอร์ที่กำลังวิ่งหนีไปพลาง แล้วก็คิดหาวิธีเอาตัวรอดไปพลาง ก็กำลังถูกเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นวิ่งไล่ตามหลังอยู่ ผู้ดำเนินรายการที่ได้ดูการถ่ายทอดสดนี้ผ่านกล้องหุ่นโดรนได้บรรยายว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้สังหารผู้เข้าแข่งขันไปแล้วจำนวนหกคน และเมื่อมันเห็นเป้าหมายอยู่ในสายตาแล้ว มันจะทำการไล่ล่าเป้าหมายต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสังหารเป้าหมายได้ เมื่อวิกเตอร์รู้ตัวแล้วว่าฝีเท้าของเขาไม่สามารถวิ่งหนีจากเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ไปได้ เขาจึงได้หยุดแล้วก็สำรวจพื้นที่รอบๆ จนเขาได้เห็นกระท่อมหลังหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจวิ่งไปยังกระท่อมแห่งนั้น วิกเตอร์ได้วิ่งสุดชีวิตไปยังกระท่อม แล้วก็พุ่งทะลวงบานกระจกหน้าต่างเข้าไป พร้อมกับหลบใบมีดจากแขนของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้แบบฉิวเฉียด วิกเตอร์ได้เอาพลุแท่งขึ้นมาจุดเพื่อเพิ่มแสงสว่างในการมองเห็น และนั่นพอจะทำให้เขามองเห็นร่างกายคร่าวๆของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ ตัวของมันใหญ่มากจนมันไม่สามารถเข้ามาทางหน้าต่างได้ วิกเตอร์เพิ่งนึกได้ว่ายังมีประตูอยู่ เขาจึงได้รีบพุ่งเข้าไปคว้าท่อนเหล็กเอาไปขัดช่องประตูไว้ เขาทำได้ทันเวลาอย่างฉิวเฉียดก่อนที่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะพังประตูเข้ามา พร้อมกันนั้นเขายังได้เอาตัวเองยืนขวางยันประตูไว้เพื่อช่วยสกัดกั้นด้วยอีกแรงหนึ่ง เมื่อเจ้าสัตว์ประหลาดเห็นว่ามันไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว มันจึงได้ยื่นมือทะลุหน้าต่างเข้ามา แล้วก็หวังจะใช้ใบมีดที่แขนของมันในการสังหารวิกเตอร์ วิกเตอร์ที่ทำได้แต่เป็นฝ่ายตั้งรับในตอนแรกได้ตัดสินใจหยิบขวานขึ้นมา และก็ได้ฟันไปที่แขนของเจ้าสัตว์ประหลาด เจ้าสัตว์ประหลาดจึงได้ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เมื่อวิกเตอร์เห็นว่าได้โอกาสแล้ว เขาจึงได้พุ่งไปหยิบปืนไรเฟิลขึ้นมา แล้วก็ยิงไปยังศีรษะของเจ้าสัตว์ประหลาด แต่นั่นมันยังไม่เพียงพอในการสังหารเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ เขาทำได้เพียงทำให้มันบาดเจ็บ แล้วก็ล่าถอยไปเอง เมื่อเจ้าสัตว์ประหลาดล่าถอยไปแล้ว วิกเตอร์จึงได้หันมาปฐมพยาบาลร่างกายของตัวเอง และภาพก็ได้ตัดมาณทีมงานที่อยู่เบื้องหลังของเกมเอาตัวรอดนี้ หัวหน้าทีมวิจัยได้บอกให้ลูกน้องรายงานสถานการณ์ของหุ่นแต่ละตัวในแต่ละพื้นที่มา ซึ่งทุกๆคนก็รายงานว่าหุ่นทุกตัวทำงานได้อย่างปกติดี ซึ่งหุ่นทดลองพวกนี้เป็นเพียงแค่ต้นแบบที่ใช้ทดสอบในรอบคัดเลือกเท่านั้น มันเป็นคำสั่งที่ส่งตรงมาจากเบื้องบน และเมื่อจบการแข่งขันรอบคัดเลือกนี้ พวกมันจะถูกส่งมาปรับปรุงข้อบกพร่อง เพื่อนำกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งในการแข่งขันรอบจริง จู่ๆก็มีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น เจ้าหุ่นดัดแปลง codename อี เจ็ด ได้เกิดปัญหาขึ้นซะแล้ว และนั่นทำให้หัวหน้าทีมวิจัยตกใจเป็นอย่างมาก เขาคิดว่าหุ่นเกิดขัดข้องขึ้นมา แต่แท้จริงแล้วเจ้าหุ่นนี่มีชิ้นส่วนบางจุดได้ถูกทำลายลงไป หัวหน้าทีมวิจัยจึงได้สั่งให้ลูกน้องฉายรีเพลย์ภาพบันทึกของเจ้าหุ่นนี่ก่อนที่มันจะได้รับความเสียหาย จากนั้นทุกคนก็ตกตะลึงกับภาพที่ได้เห็น นั่นก็คือภาพของผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งที่ได้ทำการต่อกรกับมัน คนคนนั้นก็คือวิกเตอร์นั่นเอง โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ